ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้กับช่อง Changgrean Channel นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Find the Marker กันเองนะ อันนี้ Find the Marker blah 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 โอเคนะครับ แล้วคราวนี้ก็บอกว่านี่ blah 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 มันบอกว่า marker มาจาก bfb นะครับ โอเค นะ แล้วเขาบอกว่าเขาได้สิทธิ์ที่จะทำ marker แล้วฉะนั้นอย่าดราม่าเขานะครับ แล้วก็เกมนี้นะสร้างมาที่ สองพันสิบเก้า นะครับ โอเคแล้วทุกคนถามว่าเกมนี้มันมีดีอะไรเนี่ย ก็แค่หา marker ก็เห็นเขาทำกันนะมันไม่มีอะไรลงแล้วนะ แล้วเขาก็ถ้าจะถามอีกว่าทำไม skin เป็นแบบนี้ เพราะว่าใส่หุ่นยนต์เพื่อความสวยงาม โอเค ไป อืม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 อยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อไอ้ม่วงๆนี่น่าจะนับแฮะ เหมือนเห็นผ่านๆว่าทำไมน่าจะนับแหละเอานี่ไงได้ นี่คือตัว original เลยนะครับ ผมจำได้ฮะ เฮ้ยแกมีคำถามอะไรไหมเออ Hi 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 Bye โอเค <laughs> ก็ไม่มีอะไรเนาะ โอเค น่าจะให้ถามคำถามอะไรนี่แหละว่าเจอปัญหาให้ทำไงนะครับ นี่เอาวันนี้มันเป็น marker หรือเปล่าเนี่ย Snowman marker โอ้โหไม่งั้นเบสผมก็เต็มกระเป๋าแน่เลยนี่ อืม มีตัวอะไรเนียนไหมอุ้ยเหมือนเจอนี่หรือเปล่า Snow marker นะครับ พี่น้องนะอุ้ยอืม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 อุ้ยมืดจังเลย น่าจะไม่มีนะโอ้นี่ไง นี่คืออะไร Hanging marker เราเจอ Snow marker อะไรนี่ Snowman marker แล้วก็ Hanging marker นะครับ แล้วก็ Purple marker ดูซิมันจะมีอะไรอีก Snow marker ที่หาง่ายมากเลยเนาะอืมโอ้ยนี่ไง ตัวแดง Red marker นะครับ marker สีแดงโอ้ยมันคับยากเล่นในโทรศัพท์อืมอืมอืมอื อืมนี่ก็มืดตื้อเลย นี่อะไรเนี่ย Baby Marker อืม ไม่มีละ อืม ก็หายากอยู่นะเนี่ย มันจะมีอีกเกมที่แบบไฟล์เดอะเพียบเลยนะครับเนี่ย เหมือนไหมนะ เห็นแบบเยอะมาก อีกเกมน่าจะเป็นหาแพนด้า หาไก่หาเป็ดอะไรก็มีหมดนะครับ อุ้ย มีไหมเนี่ย ไม่มี เข้าไปไม่ได้ด้วย เออ อุ้ย เอ้า อืม มาคับในโทรศัพท์ โอ้ ไปหาตรงอื่นดีกว่า อืม อืม marker ไหมน้อง เฮ้ย อันนี้อะไรฟ้าฟ้าอยู่ในน้ำ ไม่ใช่ marker หรอ อา liquid marker นี่ อืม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  ไม่มี marker เลย ต้องอยู่แถวนี้แหละ อุ้ย <laughs> นี่ เอา เออ แทน marker เหยียดสีกันเหรอ ฮะ โอเคนะครับ ก็หาต่อ วิ่งเลยดีกว่า อืมอืมอืม อืม นี่คืออะไรเนี่ย อุ้ย glass marker เนียนอีกแล้ว อย่ามาเนียนนะครับ marker เอ้ย ไม่เจอละ อันนี้อะไรเนี่ย ไม่ต้องไปสนอุ้ย เออ แล้วถ้าใครดูคลิปนี้ก็อย่า spoil นะมันอยู่ตรงไหนบ้าง อืม น่าเบื่อ ถ้า spoil อ่ะ อืม อุ้ย เจออะไร มันใช่ marker หรือเปล่าไง Bee marker นะครับ marker ที่เป็นผึ้งนะ อันนี้อะไรเนี่ย Factory that will be good for economy อือฮึ เอ้ย มีตัวดำๆอยู่ ดิ Marker for back bracelet อะไร What are you doing here? I don't know blah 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 อ๋อ เขาบอกว่าเขาทำให้ฉันหายากอะ่ะ โอ้ นั่นแย่เนาะ แกอะแย่ เอ้า เออช่างเหอะไม่สน อืมอืมอืม มีการด่าเราแย่ด้วย โอเค ต่อไป ก็มีกดมาเนาะ เอานี่ไงเจอละ Gingerbread Marker อันนี้น่าจะเป็นดินแดน candy นะครับ เหมือนในการ์ตูนไม่มีใช่ไหม ไม่มีแหละ ในการ์ตูน เอา พูดมากตายเลย บ้านี่เขายัง เอายังเลย เอา อ๋อ <laughs> คิดออกละ กูว่าอยู่มันอยู่ดีก็ได้ marker มันเป็น ผ้าเช็ดตีน marker อันนี้ฝา marker ก็เหมือนไอ้ liquid marker นะ เอ๊ะต่อไปอะไร หาไม่เจอ ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ อืม marker marker ถึง marker ไปแล้วฮะ marker เพิ่ง อุ๊ย ไอ้ม่วงๆนี่ เอาไปยังมีตัว help วัดบอง มาเป็นอิสกอน ชัว อ๋อ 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 มันก็แค่ตัวแนะนำแค่นี้เหมือนเดิม <sighs> คืออะไรเนาะ อืม น่าจะมี marker อยู่แหละ ของมันต้องมี นี่ก็มีแต่ dummy อะไรไม่รู้นะ อ๋อนี่ไง marker ผีสิง มีอีกไหมเหรอ ไม่ใช่ อุ้ยมืดเลย โอ้คริสตัล มองไม่เห็นอะไรเลย อืมอืมก็แปดนาทีแล้วนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้กันนะครับ ก็นะได้นิดเดียวไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอไปก่อนนะครับ โอเคนะบ๊ายบายขอดูก่อนดิ โอ้โหไม่ได้ตัวมีเดียมเลย โอ้ โอ้ my god